เสื้อบอดี้ฟิตหรือเสื้อรัดกล้ามเนื้อที่นักฟุตบอลไม่ว่าจะระดับไหนที่ชอบใส่กันเนี่ยเขาใส่ไปเพื่ออะไรใส่เพื่อ act เพื่อเท่หรือเปล่าวันนี้เราไปดูกัน โอเคขอสวัสดีเพื่อนทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมตอนนี้ทุกคนอยู่กับผมแฮมนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกูไม่รูนะครับผมสำหรับทุกคนที่เข้ามาใหม่ฝากติดตามไว้ด้วยเพื่อได้รับข่าวสารดีๆในช่องช่องนี้นะครับผมกับอินฟลูเอนเซอร์ทั้งห้าท่านเลยสำหรับวันนี้ครับเรามาพูดถึงเรื่องหัวข้อของเสื้อรัดกล้ามเนื้อหรือเสื้อบอดี้ฟิตนั่นเองเสื้อตัวนี้ครับได้รับความนิยมไม่นานมากนะผมย้อนกลับไปประมาณ ห้าถึงหก ปีประมาณนี้ซึ่งไม่ว่าจะประเทศไหนนะผมไทยแอฟริกาอเมริกาอังกฤษเนี่ยเขาใส่กันหมดซึ่งมันก็มีช่วงหนึ่งนะครับผมที่ผมทำ TikTok นะแล้วมันจะมีเด็กกระโปรงมาบอกว่าเอ้ยมึงไปแข่งบอลเนี่ยมึงใส่เสื้อรัดกล้ามเนื้อมึง act หรออะไรอย่างเงี้ยคือผมฟังแล้วแบบแม่งแบบแย่มากคือนี้ประสบการณ์ส่วนตัวนะย้อนกลับไปห้าปีที่แล้วตอนผมอยู่มสามนะครับผมผมก็ไปซ้อมบอลปกติตอนเย็นนี่แหละซึ่งผมก็ใส่เสื้อบอดี้ฟิตนะผมแล้วก็กางเกงเลกกิ้งหรือเป็นกางเกงคล้ายๆกางเกงบอดี้ฟิตนั่นเองขายาวอะนะซึ่งก็เจอคนล้อครับว่าเอ้ยมึงใส่เสื้ออะไรมาดำนาซึ่งผมฟังแล้วแบบเฮียมึงแบบมึงบ้านนอกอะบ้านนอกมากซึ่งผมย้ายมาจากกรุงเทพนะตอนนั้นผมย้ายไปพิษณุโลกนะผมก็เจอคำคำนี้มาซึ่งก็เล่าให้ฟังเฉยๆมันฝังใจอะนะมาวันนี้นะผมนอกจากจะใส่แอคใส่หล่อใส่กันแดดกันดำแล้วเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะผมที่เราจะได้รับกับเสื้อตัวนี้นะครับผมหนึ่งเลยนะผมเขาบอกว่าช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อด้วยนะผมเป็นเนื้อเยื่อนะสองครับผมเพิ่มความคล่องตัวประสิทธิภาพในการทำงานอวัยวะภายในและการทรงตัวเป็นอย่างปกติซึ่งส่วนตัวผมว่าข้อนี้มันแล้วแต่คนด้วยนะผมบางคนใส่และอึดอัดเวลาเล่นก็ไม่ถนัดซึ่งบางคนเนี่ยพอได้ใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะรู้สึกแบบกระฉับกระเฉงดูแบบมันดูคล่องแคล่วขึ้นอ่ะสามนะผมช่วยลดความเสี่ยงที่อาจจะทำให้เกิดภาวะโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเช่นโรคความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานนะผมและผมเสริมอีกนะสำหรับใครนะผมที่เล่นฟุตบอลเนี่ยผมว่ามึงควรใส่ใครจะว่าไงมึงควรใส่เพราะหนึ่งเลยเนี่ยการสไลด์หรือการถลอกเนี่ยคือมึงกูไม่รู้จะพูดไงคือมันเป็นจริงๆนะเว้ยถ้าหญ้ามันไม่โอเคหญ้ามันไม่เปียกพอเนี่ยหนังมึงถลอกนะครับกูเป็นมาแล้วครับส่วนใครที่ฟังมาประมาณ สองสาม นาทีเนี่ยแล้วแบบไอ้เหี้ยช่องโลไมแฮมมึงพูดอะไรวะมากูสรุปให้ประโยชน์ที่ได้เลยนะครับผมแอคไม่ใช่ <laughs> เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของร่างกายความคล่องแคล่วทำให้ระบบการทำงานของอวัยวะปกติช่วยลดความเจ็บปวดลดความเสี่ยงของโรคได้หลายชนิดการ warm up และ warm down ทั้งก่อนและหลังการออกกำลังกายนะผมจะทำให้ร่างกายได้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อมากขึ้นปัจจุบันนะผมนิยมสวมใส่เสื้อผ้าเสื้อรัดกล้ามเนื้อเสื้อรัดรูปหรือกางเกงรัดรูปเนี่ยที่มีความยืดหยุ่นสูงเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกีฬาไหนก็ตามซึ่งอีกข้อหนึ่งที่กูอยากจะพูดไว้คือเนี่ยมึงใส่เสื้อบอดี้ฟิตสีดำไปเนี่ยมันสีดำมึงโดนแดดเนี่ยมันยิ่งร้อนคือกูใส่ไปเนี่ยกูไม่ได้กันร้อนกูกันแดดมึงเข้าใจไหมความร้อนกับแสงแดดที่มันโดนผิวเราเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ร้อนอะกูร้อนแหละแต่ผิวกูไม่ไหม้อะส่วนการเล่นฟุตบอลนะผมตำแหน่งไหนควรใส่ผมบอกเลยทุกตำแหน่งแต่มันก็ต้องแล้วแต่บุคคลด้วยนะผมอย่างที่บอกบางคนใส่แล้วแบบแม่งรู้สึกแบบอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยพอใส่อึดอัดก็แบบเล่นไม่เป็นตัวเองแบบโอ้ยแม่งมันแน่นมันขยับไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่กลับกันครับบางคนพอได้ใส่เสื้อบอดี้ฟิตเนี่ยมันรู้สึกว่าร่างกายมันกระชับใส่แล้วมันรู้สึกกระฉับกระเฉงมันรู้สึกแบบเออตึงไม่มีอะไรหย่อนยานแบบร่างกายมันถูกตรึงไว้อะไรอย่างนี้ทำให้เขาเล่นดีขึ้นก็ประมาณนี้ละกันนะผมที่เอามาฝากนะผมซึ่งบางคนใส่เนี่ยเขาไม่ได้ใส่แอคหรอกมันมันจำเป็นจริงๆอ่ะเออก็นี้ก่อนจากกันไปนะผมฝากกดติดตามช่องทางของพวกเราด้วยช่องผมนะผมช่องพี่สลัดแม็กกี้ช่องแม็กสามเม็ดเอฟวีวันเลยนะผมเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะผมสำหรับวันนี้ผมแฮมช่องลมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ